มาเริ่มหากันเลยจ้า ไปจ้ะ เอ้ย เบิ่ง อันสีใบไม้กับสีเห็ดจ้ะ มันสิเกิดบ่ เนี่ยจ้ะ ดอกหนึ่ง กำลังโผล่แม่จ้ะ นี่ เห็นบ่ กำลังโผล่ ฝนตกมามันก็โผล่จ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมือมา เอามาอยู่แต่บ่ทันได้ใส่จ้ะ พุ้นนะ งามแฮง โอ้โห พุ้นนะ ตาฮักแฮง ไปจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันสิเบิ่งอัน ฉันสิปาด ลองปาดเบิ่ง มันสิอันนี้บ่ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ย มาจ้ะ มื้อนี้ได้มีดมา ได้มีดมาแต่หังบ่ได้อันแนวปัดมาจ้ะ มันก็สิมีลืมอันหนึ่งอยู่นะจ้ะ โอ้ย ขามันจ้ะ โพดโพ ขาวจนพูน อันมันอยู่ใกล้บ้านเด้อจ้ะ ลูกกะแอว พู้นน่ะ เบิ่งปาดเบิ่งมันเน่าบ่ ถ้าเน่าก็สิเอาเก็บไว้นี่ อื้อหือ ขาวสะอาดตาจ้ะ งามจ้ะ พู้น ไปจ้ะ ไปต่อ ใช่ละ อันกำลังว่าสิอันย่างไปต่อ นั่นจ้ะ ดอกหนึ่งอยู่ข้างหน้า เอ้า อันซุมื้อนี้นั่งเก็บเห็ดเด้อจ้ะ มันอัน เนี่ยจ้ะ อยู่ข้างทะเลสาบเนี่ย คือเก่าจ้ะ มันถืกฝน เบิ่ง โอ้โห น้อยๆ กำลังป่ง มื้ออื่นคือสิใหญ่ เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ มาเบิ่งกัน ว่ามันสิอันเน่าบ่ มันแข็งไหมจ๊ะ โพดโพ ดอกอ่อนๆ พู้นจ้ะ เบิ่ง ปาดเบิ่ง มีหนอนบ่ พุ้นน่ะจ้ะ งามแฮง ตะมุตะมิ ไปจ้า ไปต่อ มาจ้ะ มาเบิ่งมันอยู่ข้างไม้แหม แต่ว่าอันฮอยทากกินมัน นี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าทากกิน แต่ว่ายังแข็งๆ อยู่ไหมจ๊ะ แข็งแฮง พุ้นน่ะ หนึ่ง แน่นแฮงจ้ะ สอง โอ้ย หลุดละ สาม ดอกหนึ่งจ้ะ ได้บ่นี่ จ้ะ มาลองปาดเบิ่งก่อน จ้ะ ขาวงามอยู่จ้ะ ไปต่อ ดอกหนึ่ง ฮากแหนมัน แย่งทากกินจ้ะ พุ้นน่ะ หัวมันบ่ได้จ้ะ ได้แต่ขามัน ได้แต่ขามันเนาะ แล้วก็ดอกต่อมาจ้ะ ตัวนี้สิทรงคือแน่นๆ แต่ว่าขากว้างๆ แน่ งามอยู่จ้ะ แล้วก็ดอกต่อมาจ้ะ ปาดออก ดอกมันคือสิบ่ได้ดอกจ้ะ นี่จ้ะ ขออภัยจ้ะ อันกล้องหล่น นะจ๊ะ ไปจ้ะ หาต่อกัน ดอกใหญ่แฮงจ้ะ โอ้โห อยู่หน้าบ้านนะ พาปาดขาเบิ่ง แน่นแฮงจ้ะ พุ้นนะ พุ้นนะ โพดโพ ไปจ้า จ้ะ เห็ดมันปู มันเฒ่าถิ่ม เห็ดมันปูนี่จึงค่อยไปอันล้างเอา แอนสิหยิกขามันออก มันบ่มีมือตัดจ้ะ ไป ข้างหน้าดอกนึง พุ้น ดอกงามๆ จ้ะ เด็ดขามันออก <laughs> ไปจ้ะ นั่นจ้ะ ถ้ามันดอกใหญ่สิมันก็หาง่ายจ้ะ พุ้น หยิกขามันออกเอา โพดโพเนาะจ้ะ นี่ดอกนึง โอ้ โอ้ กระตาขวดใช่ไหม ใช่ละ นี่ดอกนึง มันอยากโผล่ เพราะมันเหี่ยวแล้วจ้ะ ไป เดินต่อ นี่จ้ะ จุ่มหนึ่ง มาย่างหาเห็ดเผิ้ง ย่างเหลียวมางมหาเห็ดมันปูอยู่จ้ะ ดอกเพิ่น งามคัก โพดโพ สวยมากจ้ะ เดี๋ยวหยิกขามันออกก่อนจ้ะ มันบ่อย่างใด มีดก็อยู่ในกะต่านี่ล่ะจ้ะ ถ้ามันหังพื้นมันเปียก บ่อยากเอากล้องตั้ง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้า พุ้นนะ ไป หยิกขาเอา มาหาหยิกขาเห็ด ไปจ้ะ มาจ้ะ กำลังสิกลับบ้าน มันอยู่ข้างทางจ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน เบิ่ง มันใหญ่แต่ยามใด มันหลี อันนี้บ่เห็นเสียดายเนาะจ้ะ เบิ่ง พุ้นนะ ไปจ้ะ ไอ้กำลังสิกลับบ้านละ เบิ่ง พุ้น มันโผล่อยู่ข้างล่าง มันบังหญ้าไว้ มันก็เลยแนมบ่เห็น ไปจ้ะ มาจ้ะ มาต่อกันด้วยดอกนี่จ้ะ อยู่ข้างทางคือกัน ยังแข็งๆ อยู่ ปึ๊บ ขามันจ้ะ พุ้นนะ งัด โอ้ย เบิ่ง ถมไว้จ้ะ มาลองปาดเบิ่งก่อน หามีดก่อนจ้ะ แข็ง พุ้นนะ ขางามแฮงจ้ะ ปาดออกหลายก็เสียดายเนาะ ขูดขูดออก เน่าบ่ โอ้ย ปาดออกมันเน่าจ้ะ พุ้นนะ งาม โอเค เดี๋ยวไปหาต่อจ้ะ ว่ามันสิมีบ่ มาเบิ่งจ้า ดอกนี่ แอนกำลังสิขอโตลา พอดีมาพ้อดอกนี่ พอดี พอดี นี่จ้า น่าฮักแฮง นาน เบิ่งขามันจ้ะ โอ้ย พอดีฝนมันบ่ทันตก มันตกมาอยู่แต่ว่าถ้าให้มันเอาจักหน่อย เบิ่งติล่ะจ้ะ โอ้ย งามแฮงจ้ะ โพดโพ มนุษย์เห็ด ไปจ้ะ ทากบ่นี่ พู้นน่ะ งามแฮง เดี๋ยวแอนสิพาปาดก่อน โอ้ย อยู่บ้านจ้ะ ฮอดบ้านละเด้ ย่างไปย่างมาก็มาหาข้างบ้าน อ้อมๆแอ้มๆอยู่แถวนี้ละจ้ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อจ้ะ มา พู้นน่ะ ดังปกปกปก ตาฮักแฮง อันนี้บ่อยากปาดมันหลาย มันอ่อนแฮงจ้ะ น่าฮัก ตุมุติมิ มันเพิ่งโผล่จ้ะ ยังอ่อนๆอยู่ เห็ดเผิ้งหวานใหญ่ไว พู้นน่ะ หอมแฮงจ้ะ หอมหอม เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่ง ผ่าทางดากมัน พู้น แขน จั่งใดว่าอัน งามคักจ้ะ โอ้ย เบิ่งจ้ะ พู้น อื้อหือ หอมแฮง สวยๆจ้า โอ้ย ไปต่อหาต่อ โอเคจ้ะ ตอนนี้แอนก็ย่างหาอ้อมลานบ้านละ มันก็เบิดละจ้ะ รอบนี้ พอดีต้องถ่าฝนมาอีกจักหน่อยหนึ่ง เห็ดมันจั่งค่อยออกเนาะจ้ะ ถ้ามันออกมันสิออกหลาย เนี่ยจ้ะ แถวๆนั้นลานบ้านเนี่ยล่ะจ้ะ แถวอ้อมๆนำบ้านพักตากอากาศเนี่ยจ้ะ โอเคจ้ะ มื้อนี้แอนก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า จั่งค่อยพ้อกันในคลิปหน้านะจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีๆ โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า